พระเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงแห่งนครหลวงจำปาสัก ขออาราธนาบารมีพระพนมคณาจารย์แห่งวัดมหาธาตุขออาราธนาบารมี หลวงปู่จันทร์วัดสิเทพขออาราธนาบารมี หลวงปู่คำพันธ์แห่งวัดพระธาตุมหาชัย ขออาราธนาบารมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีขออาราธนาบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดขออาราธนาบารมี หลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อร่ำหลวงพ่อรวย ได้โปรดเมตตาแผ่บารมีสู่มณฑลสถานพิธีให้แด่คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมด้วยผู้ร่วมจัดสรรก็ทำพิธีในวันนี้จะทำการสิ่งใดจะขอพรสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จผลดังใจหมายไม่ติดไม่ขัดไม่หลุดไม่เลื่อนไม่ลอยด้วยการกล่าวสัจจะวาจาของข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ขอชัยบารมีมงคลจงมาบังเกิดขอชัยบารมีมงคลจงมาบังเกิดให้แด่คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในวันนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ อิติปิโสภความือของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งสิบนิ้วขอยกขึ้นระวังเหนือคิ้วนมัสการข้าพระพุทธเจ้าขอระลึกนึกถึงสรรเสริญ